วิธีเอาชนะสิ่งที่เป็นลบบนโลก สภาอาร์คทูเรียนมิติที่ 9 โดยแดเนียล สครันตัน ทักทาย พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียนเรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เรามักจะมองในแง่บวกเสมอเมื่อพูดถึงเรื่องมนุษยชาติ และวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณของคุณและนั่นช่วยให้เราเป็นพลังเชิงบวกในชีวิตของคุณได้หากเราฉายสปอตไลท์ถึงสิ่งที่เป็นลบและเกิดขึ้นบนโลกเราจะลากคุณลงด้วยความสั่นสะเทือนและกระตือรือร้นเท่านั้นเราจะทำให้คุณมุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่เป็นด้านลบในชีวิตของคุณเองและคุณจะเริ่มมองว่าสิ่งที่ไม่ใช่เป็นด้านลบกล่าวอีกนัยหนึ่งผู้คนที่ตื่นตัวฝ่ายวิญญาณจะมีจิตใจที่เปิดกว้างมากและเมื่อจิตใจของคุณเปิดคุณสามารถปล่อยให้เข้ามาได้มากสิ่งที่คุณปล่อยให้เข้ามาจะดีมากเพิ่มพลังมากเห็นพ้องกับชีวิตมากและบางส่วนสิ่งที่คุณปล่อยให้เข้าไปจะนำคุณไปสู่เส้นทางที่คุณไม่อยากลงไป ดังนั้นเราจึงยังคงมีความมุ่งมั่นเชิงบวกและเราขอแนะนำให้คุณทำเช่นเดียวกันมองหาสิ่งต่างๆที่กำลังดำเนินไป ในชีวิตและในโลกภายนอกตัวคุณและละทิ้งความคิดที่มี ความกลัวความกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่อาจไม่มีวันเกิดขึ้นและแม้แต่ความกังวลเนื่องจากสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อตัวคุณจิตใจของคุณชอบมีปัญหาที่ต้องแก้ไขและอัตตาของคุณชอบมีศัตรูให้ต่อสู้แต่ถ้าคุณยังคงดำเนินการตามอัตตาที่มุ่งเน้นจิตใจคุณจะไม่สามารถยกระดับจิตสำนึกของคุณได้และคุณจะไม่กลายเป็นตัวตนที่สูงขึ้นได้อย่างง่ายดายมันจะเป็นกระบวนการที่เจ็บปวดเพราะคุณแค่กำลังเดินไปตามเส้นทางของคุณที่ปกคลุมคุณจากความจริงว่าคุณเป็นใครในฐานะแหล่งพลังงานเป็นผู้สร้างเป็นความรัก สิ่งที่คุณมุ่งเน้นคือสิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณผลักดัน คุณจะสั่นสะเทือนไปพร้อมๆกันคุณไม่เอาชนะมันคุณไม่ได้อยู่ที่นั่น เพื่อเอาชนะสิ่งใดๆและเรารู้ว่ามันเป็นเรื่องยากสำหรับหลายๆคนที่จะได้ยินเพราะเมื่อคุณตระหนักถึงบางสิ่งเลวร้ายที่กำลังเกิดขึ้นบนโลกนี้คุณจะหันหนีจากมันและแสร้งทำเป็นว่ามันไม่มีอยู่จริงได้อย่างไรคุณไม่จำเป็นต้องทำสิ่งเหล่านั้นคุณสามารถส่งความรักคุณสามารถเสนอการรักษาได้คุณสามารถมีความเห็นอกเห็นใจต่อทุกคนที่เกี่ยวข้องคุณสามารถเป็นแสงสว่างในแบบที่คุณเป็นและตั้งใจจะส่องแสงบนโลกและทุกคนที่นั่น เมื่อคุณปรับตัวเข้ากับสิ่งมีชีวิตในมิติที่สูงกว่า ซึ่งเสนอการสั่นสะเทือนที่สูงกว่าอย่างที่เราเป็น คุณจะได้สัมผัสกับประสบการณ์ว่าการปรับให้สอดคล้องกับพลังงานเหล่านั้นเป็นอย่างไรจากนั้นคุณจะต้องเลือก คุณกำลังตัดสินใจเลือกตลอดทั้งวันทุกวันคุณกำลังเลือกไม่เพียงแต่สิ่งที่คุณกินและสิ่งที่คุณสวมใส่แต่ยังรวมถึงวิธีคิดและวิธีการสั่นสะเทือนของคุณด้วยสิ่งเหล่านั้นจะกลายเป็นตัวเลือกที่มีสติมากขึ้นเมื่อคุณตื่นขึ้นและพวกคุณที่ตื่นอยู่จะต้องตระหนักว่าคุณมีความสามารถในการเลือกและเลือกอย่างมีสติคุณมีความสามารถในการมุ่งความสนใจไปที่ด้านบวกไม่ใช่เพราะคุณปฏิเสธการมีอยู่ของด้านลบแต่เพราะว่าด้านบวกคือสิ่งที่คุณเลือกสำหรับตัวคุณเองและผู้อื่น โปรดจำไว้ว่าผู้ที่กำลังประสบกับสิ่งที่เป็นลบล้วนได้รับโอกาสที่จะเติบโตทางจิตวิญญาณจากสิ่งนั้นและหวังว่าจะช่วยให้คุณสร้างสันติภาพกับทุกสิ่งที่อยู่ในโลกของคุณในปัจจุบันและนั่นเป็นเชิงลบโดยเนื้อแท้เราต้องการให้คุณรู้สึกถึงความรู้สึกของคุณไม่ว่าจะเป็นอารมณ์เชิงบวกหรืออารมณ์เชิงลบแต่คุณไม่จำเป็นต้องปล่อยให้อารมณ์เชิงลบครอบงำคุณคุณสามารถมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นประสบการณ์ที่คุณมีในขณะนั้นและเป็นสิ่งที่จะผ่านไปอย่างรวดเร็วหากคุณอนุญาต เมื่อจิตใจเข้าไปยุ่งคุณจะสานต่ออารมณ์เชิงลบโดยการเพิ่มเรื่องราวเข้าไปโดยการเพิ่มศัตรูคนที่คุณต้องกดดันและหรือเอาชนะหยุดทำอย่างนั้นและเพียงแค่รู้สึกถึงอารมณ์แล้วคุณจะผ่านมันไปได้และเมื่อคุณทำเช่นนั้นอารมณ์เชิงบวกก็จะพร้อมสำหรับคุณมากขึ้นกว่าเดิมเนื่องจากคุณไม่ถูกปิดกั้นและเมื่อคุณอยู่ในกระแสและไม่ถูกปิดกั้นคุณจะอยู่ในกระแสพร้อมกับพลังเชิงบวกทั้งหมดที่ผลักดันพวกเราทุกคนไปสู่อาณาจักรที่มีการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น เราคือสภาอาร์คทูเรียนและเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ